สวัสดีครับวันนี้เราก็จะไปดูแหน่แล้วก็ไม้นะครับ ว่ามีเหลือใช้กันหรือเปล่าในสวนที่บ้านแถวนี้ครับ นี่ก็คือแหน่ในร่องสวนนะครับ มีเยอะครับมีทั้งสวนครับ นี่เป็นต้นไม้นะครับ อันนี้กองเศษไม้เก่ากองแรก เศษกิ่งไม้ และที่นี่ก็คือกองใหญ่ที่จะมาใช้กัน มีขยะแล้วก็เศษไม้เยอะมาก ขนาดพอเหมาะ ขอบคุณครับ